ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันในส่วนของการทดลองนะครับตัวพลังงานหมุนเวียน หรือบางคนเรียก generator นะครับหรือบางคนเรียก Free Energy นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาทดลองกันนะครับว่า พลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานย้อนกลับ โดยใช้มอเตอร์ DC 2 ตัวหรือว่ามอเตอร์ DC 1 ตัวแล้วก็ generator 1 ตัวนะครับว่า พลังงาน Input กับพลังงาน Output ที่ออกมาเนี่ยนะครับมีความต่างศักย์ยังไงกันบ้างแล้วก็ พลังงานที่ใส่เข้าไปกับพลังงานที่ผลิตออกมาเนี่ยสามารถนำหมุนเวียนนำมาใช้ได้หรือไม่นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการผลิตของมอเตอร์เนี่ย ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองทดลองกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในชุดนี้เนี่ยนะครับมาอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้จะมีอะไรบ้าง นะครับก็อันดับแรกนะครับจะเห็นได้ว่ามี DC มอเตอร์2ตัว นะครับตัวทางขวาตัวนี้ครับผมจะได้เป็นตัวที่1นะครับส่วนตัวนี้ตัวทางซ้ายนะครับจะได้เป็นตัวที่2ตัวที่1ตรงนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ขับ ตัวนี้นะครับถูกต่อด้วย coupling นะครับ ขับจากเพลา1ไปเพลาที่2นะครับมอเตอร์ตัวที่2ทางซ้ายนี่นะครับจะเป็นมอเตอร์ generator ตัวนี้จะผลิตไฟออกมานะครับจะ gen ไฟมาเป็น DC ออกมานะครับมาที่ขั้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอานี้ขั้วตรงนี้เนี่ย จะใช้มิเตอร์วัดนะครับว่า มอเตอร์ความเร็วรอบประมาณนี้เนี่ยมีไฟ output ออกมาเท่าไหร่ นะครับอุปกรณ์ที่3นะครับตัวนี้เป็น digital power supply ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ในการตัว จ่ายไฟให้กับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับเรามาวัด output กันว่า output ที่ออกมาเนี่ยแรงดันไฟ input เท่านี้เนี่ยแล้ว output ที่ออกมาเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเมื่อใช้มอเตอร์ตัวนี้ นะครับ แล้วก็สิ่งที่3ก็คือดิจิตอลมัลติมิเตอร์ครับ2ตัวซ้ายกับขวานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้วัด ตัว supply ที่เป็น วงจร rectify ตรงนี้นะครับเป็นผมจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆแบตเตอรี่ก็ได้แต่ว่าเป็นตรงนี้เป็นค่า 4 เป็น capacitor นะครับเพื่อทำหน้าที่เก็บประจุ เดี๋ยวเอาไว้ทดลองอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ มิเตอร์ทางซ้ายนะครับตัวนี้เป็นวัดไฟ output นะครับมิเตอร์ทางขวาเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ใช้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเปิด supply ขึ้นมานะครับ ผม turn ไว้นะครับจะได้เห็นตัวนี้เนี่ย0 โวลต์นะครับผมจะเริ่มจ่ายไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมจ่าย input นะครับให้กับมอเตอร์ตัวที่1นะครับอยู่ที่ 8.2 โวลต์นะครับ ให้ดู output ทางซ้ายนะครับจะเห็นได้ว่าทางซ้ายเนี่ยนะครับ แรงดัน output นะครับที่ออกมาจากตัว generator มอเตอร์ที่2นะครับก็คือออกมาที่ 8.15 โวลต์แสดงว่าใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังงานที่เราจ่ายให้กับตัว มอเตอร์ตัวที่1เนี่ย 8.2 ตัว generator มอเตอร์ตัวที่2นะครับผลิต output ออกมาเป็น 8.1 โวลต์ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ นี่คือแรงดัน output ที่ยังไม่มีโหลดนะครับเมื่อคุณมีโหลดให้กับตัวมอเตอร์ตัวที่2แล้วเนี่ย แรงดันจะตก drop ลงเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามือนะครับ กดไปที่เพลาเพื่อให้คุณเนี่ยดูที่กระแสนะครับ เมื่อผมกดหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระแสเพิ่มขึ้นจากตัว digital supply นะครับ แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเห็นได้ว่าเมื่อรอบตกเนี่ยนะครับ แรงดัน output ที่ออกมาเนี่ยก็ลดลงนะครับ เมื่อผมปล่อยปุ๊บนะครับ กระแสก็ลดลงนะครับแรงดันก็เพิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ย ตัว generator ทางซ้ายเนี่ยหรือมอเตอร์ตัวที่2นะครับ จะแปรผันตามความเร็วนะครับแล้วก็โหลดตอนนี้ผมยังไม่ได้ test load เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้นะผมนำเข้ามาตัวนี้เป็น ตัว cap ผมจะทำเป็นตัวเก็บประจุนะครับแทนแบตเตอรี่ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะเห็นได้ว่ามีการชาร์จไฟเข้าไปแล้วก็คายประจุออกมาอย่างรวดเร็วนะครับผมไม่ใช้แบตเตอรี่เพราะว่านะครับตัวนี้ผมเปิด supply นะครับผมจะเริ่มจ่ายไฟขึ้นไปเรื่อยนะครับ เริ่มแต่ 1.6 โวลต์ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับเห็นได้ว่าพอตัว output เนี่ย 3.8 โวลต์นะครับตอนนี้อยู่ที่ 3.8 โวลต์ นะครับมอเตอร์ก็หมุนนะครับเมื่อมอเตอร์หมุนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแรงดันทางซ้ายนะครับ ตัวแรงดันทางซ้ายเนี่ยเราเห็นดูจากดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยเห็นได้ว่า ออกมาที่ 2.98 โวลต์หรือประมาณ 3 โวลต์นะครับเราจ่าย input เนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ที่ 3.8 โวลต์แต่สิ่งที่ได้ก็คือออกมาแค่ 3 โวลต์นะครับตอนนี้แรงดันหายไปอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสลับขั้วนะครับมิเตอร์จะได้เป็นตัวเลขจะได้เป็นฝั่งบวกนะครับ นะครับตอนนี้เป็น 3 โวลต์นะครับ ตัว DC Gen ตัวนี้นะครับเมื่อคุณหมุน ตามเข็ม ตัว output หรือว่าแรงดันที่ออกมาจากตัว generator เนี่ยจะเป็นสมมติสีแดงเนี่ย ถ้าคุณหมุนตามเข็มปุ๊บเนี่ยนะครับหมุนตามเข็มสีแดงเป็นบวกสีดำเป็นลบแต่เมื่อคุณหมุนทวนเข็มปุ๊บเนี่ยสีแดงเป็นลบสีดำเป็นบวกนะครับตัว output ที่ออกมาจาก generator นั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหมุน forward หรือหมุน reverse นะครับ ต่อมานะครับผมจะเพิ่ม voltage ขึ้นไปนะครับ step ต่อมานะครับจากเดิมเป็น 8.2 โวลต์นะครับผมจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมจ่ายแรงดัน input นะครับ ประมาณอยู่ที่ 15 โวลต์ นะครับ 15 โวลต์นะครับ จะเห็นได้ว่ามอเตอร์หมุนค่อนข้างจะเร็วนะครับ แรงดัน output ที่ออกมาเนี่ยเป็น 14.4 ขอไป 16.4 โวลต์นะครับ มากกว่าตัว input ที่จ่ายเข้ามานะครับ เหตุผลที่ผมเลือกมอเตอร์ตัวขับกับมอเตอร์ gen ขนาดต่างกันเพราะผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการทดสอบนะครับว่าในกรณีที่ว่าคุณใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันสเปคเดียวกันเนี่ย แรงดันที่จ่ายเข้าไปกับแรงดันที่ออกมาเนี่ยบางทีมันไม่ balance กันติดลบนะครับ แต่ผมก็เลยเลือกตัว generator ที่ใหญ่ขึ้นมากว่าตัวมอเตอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ผมง่ายๆคือ1ต่อ 1.5 นะครับอันนี้คือ 1 1.5 นะครับ ตอนนี้นะครับแรงดันอยู่ที่ 15 โวลต์นะครับ ผมจะขอลดลงมาเหลือ 12 โวลต์นะครับ นะครับ ตอนนี้แรงดัน input เนี่ยจ่ายไปที่ 12.7 นะครับเดี๋ยวขอปรับให้เหลือ 12 โวลต์พอดีนะครับ นะครับแรงดัน output ที่ออกมานะครับเป็น 13.3 นะครับเดี๋ยวผมจะ take load ที่นี้อันดับแรกผมจะขอเลือกเป็นตัว lamp LED ก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอเอียง LED ออกไปนะครับแสงจะได้ไม่เข้ามาในกล้อง นะครับจะเห็นได้ว่า แรงดันเนี่ยเมื่อผม take load เข้าไปนะครับก่อนหน้านี้แรงดันจะมากกว่านี้ใช่ไหมครับเมื่อผม take load เข้าไปปุ๊บเนี่ย ใช่ไหมครับแรงดันตกลงนะครับทั้งที่ว่า ตัว generator เนี่ยหมุนความเร็วรอบ โดยรับ input มาจากตัว voltage ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย อาจจะมองไม่ออกว่า ตัวความเร็วรอบของตัวมอเตอร์เนี่ยลดลงนะครับแต่ถ้าเรามีตัวพวก speed sensor เนี่ยมาวัดเห็นว่ามอเตอร์ลดลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองปลด load ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะปลด load ชั่วขณะหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แรงดันเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับเป็น 13 โวลต์ นะครับ เมื่อผม take load เข้าไป นะครับ แรงดันก็ลดลงนะครับเหลือ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน load นะครับจาก lamp นะครับ เปลี่ยนเป็น ตัวพัดลมดูนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะผมได้นำตัว capacitor ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวงจรที่ต่ออนุกรมนะครับ C เนี่ยต่ออนุกรมกัน2ตัว นะครับ เมื่อคุณต่ออนุกรม2ตัวปุ๊บเนี่ยคุณมาต่อขนานต่อนะครับ ตัวแรงดัน input ที่เข้ามาจาก output ที่ออกมาจากตัว generator นะครับ มาเป็น input ของตัว capacitor ตรงนี้นะครับ ชุดนี้ข้างใต้จะมีตัว bridge diode rectifier อยู่นะครับ เพื่อว่า ไม่ว่าคุณจะวิ่ง forward หรือ reverse เนี่ยกระแสขอไฟแรงดันที่ออกมาเนี่ย ขั้วไหนเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับ ผ่าน bridge diode เข้ามานะครับปุ๊บผ่านสวิตช์ตัวนี้ แล้วก็ชาร์จเก็บไว้ในตัว capacitor ตัวนี้นะครับ แล้วก็มิเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมิเตอร์วัด V out ที่ออกมาจากตัว capa นะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นมิเตอร์ที่วัด ไฟที่ออกมาจาก generator นะครับ เข้ามาที่ขั้วนี้ ออกจากตัว capacitor ตัวนี้นะครับ วัดแล้วก็วัดกับมิเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้ต่อมานะครับ ผมจะเอา load นะครับ take load เข้าไปโดยเป็นพัดลมนะครับ ตรงนี้แรงดันเนี่ย input นะครับ 12 โวลต์ 13 โวลต์ output ที่ออกมาจาก generator นะครับ 13 โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟ ขอไฟเดี๋ยวผมจะลอง take load ที่เป็นพัดลมเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับพัดลมเนี่ยตรงนี้เนี่ยกินกระแสมากกว่าตัว LED เมื่อกี้นะครับจะเห็นได้ว่าแรงดันเนี่ยตกลงมาเหลือ 11.5 นะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะลองเพิ่ม voltage ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจ่ายอยู่ที่ 17.4 โวลต์นะครับ output ที่ออกมาเนี่ย 7.4 เหมือนกันนะครับ ผมลองเอามือนะครับ กดที่เพลาเพื่อให้มอเตอร์รอบ speed ช้าลงนะครับ จะเห็นได้ว่ากระแสเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัว voltage output ที่ออกมาจากตัว generator ตัวที่2นะครับ หรือว่าตัวมอเตอร์ตัวที่2เนี่ย voltage ออกมาเนี่ย drop ลงเรื่อยๆนะครับ จาก 17.2 นี้เหลือ 16.8 แล้วนะครับ ตัว input จากแบตเตอรี่เนี่ยก็คือเหลือ 15.56 นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เห็นแล้วว่า พลังงานที่ผลิตออกมาหรือว่ารอบของมอเตอร์เนี่ยไม่เร็วพอนะครับ ก็จะทำให้ voltage ไฟ feedback เข้ากลับเข้าแบตเตอรี่เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหมดเข้าไปนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า พลังงานวนกลับแบบนี้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ต้องหาวิธีอื่นนะครับ หรือว่าต้องหา ตัวข้อเหวี่ยง หรือว่าจุดหมุน balance ให้มันดีกว่านี้นะครับ เริ่มทดลองนะครับตอนนี้ผมจ่าย Input นะครับให้อยู่ที่ประมาณ 15 โวลต์ผมขอเพิ่มหน่อยนะครับ อยู่ที่ 18 โวลต์นะครับ Input จ่ายไปที่ 18.8 โวลต์ Output เนี่ยนะครับมันไม่ขึ้นเพราะว่าย่านมิเตอร์เนี่ยวัดไฟต่ำกว่า Output นะครับผมเปลี่ยนย่านมาว่าย่าน ที่สูงขึ้นนะครับ ขอไฟสายหลุดนะครับ Output ที่ออกมาเนี่ย 20.7 โวลต์นะครับ gen ออกมา 20 ปุ๊บเมื่อเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ตัว cap เนี่ยนะครับ cap จ่ายออกมาอยู่ที่ 19.8 โวลต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวขั้ว2ขั้วนี้นะครับกลับไปยังตัวขั้วมอเตอร์นะครับแล้วดูว่ามอเตอร์จะวิ่งได้ประมาณกี่วินาทีนะครับ เราดูทางซ้ายมือนะครับเห็นได้ว่า voltage นะครับ output ที่ออกมาจากตัว generator ตัวนี้นะครับหรือว่า DC motor ตัวนี้เนี่ย voltage drop ลงนะครับเดี๋ยวมันจะ drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพลังงานที่ผลิตออกมากับพลังงานที่จ่ายเข้าไปเนี่ย ไม่สัมพันธ์กันนะครับ คือง่ายคือ input เนี่ยกินมากกว่าตัว output นะครับเดี๋ยวผมลองเอามือ take load เข้าไปนะครับ ผมเอามือกดที่เพลานะครับเพื่อให้ต้องการให้ เห็นว่ารอบต่ำลงครับเมื่อรอบต่ำปุ๊บเนี่ย voltage ทางซ้ายเนี่ยจะลดลงนะครับเมื่อ voltage ลดลงปุ๊บเนี่ยไฟที่ใช้กับแบตเตอรี่ไฟที่ใช้กับแบตเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมกด ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ตัว voltage ที่ ชาร์จขนานอยู่กับแบตเตอรี่นะครับลดลง นะครับแล้วก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ การทำแบบนี้เนี่ยก็คือ สามารถทำให้การใช้งาน หรือว่าการต่อแบตเตอรี่แบบถ้าเราแบตเตอรี่ตรงๆเนี่ยมาต่อกับตัวมอเตอร์เนี่ยแล้วเสียบทิ้งไว้โดยที่ไม่เอา voltage กลับมาใช้เนี่ย จะเห็นได้ว่ามาสักพัก แบตเตอรี่ก็จะหมดแต่ถ้าเรานำไฟกลับมาใช้แล้วก็ชาร์จเข้าไปด้วยเนี่ย จะทำให้ตัว voltage เนี่ยใช้ได้นานขึ้นนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ครับว่า voltage เนี่ยจาก 17.1 ตอนนี้ก็ลดลงมาประมาณเดี๋ยวมันจะแกว่งขึ้นลงขึ้นลงนะครับเป็น 17.0 เห็นสักพักนะครับ แล้วก็ voltage ที่ชาร์จกับแบตเตอรี่ก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะครับ คำถามก็คือสมมุติว่าในกรณีที่ว่าเราต้องการจะ take load เข้าไปล่ะ เรา take load เข้าไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะ นะครับตรงนี้เป็น lamp ที่เรา test กันก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา lamp เนี่ยมาต่อปุ๊บเนี่ยเราดูว่า voltage เนี่ย output จะออกมา ลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับ นะครับตรงนี้ผมต่อ LED ไว้นะครับไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไว้หรือเปล่านะครับ นะครับตรงนี้ผมต่อ LED ไว้ปุ๊บ ผมต่อ LED นะครับหรือว่าผม take load เข้าไปเนี่ย จะเห็นได้ว่า voltage ที่ออกมา 17 ปุ๊บเนี่ย drop ลงมาเหลือ 16 นะครับเพราะว่าเรานำพลังงานส่วนหนึ่งเนี่ย ไปใช้ขับตัว LED lamp นะครับถ้าผมถอดออกปุ๊บนะครับพลังงานจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมก็จะเปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าพลังงานจะมีการสมดุลกันไหมหรือว่าจะมี การใช้พลังงานหมุนเวียนเนี่ยได้ยาวนานแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือทางเห็นว่ามิเตอร์ทางขวามือนะครับมิเตอร์ทางขวามือเนี่ย voltage เนี่ย drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทางซ้ายมือนี่ V in นะครับ input เข้ามาชาร์จนะครับทางขวามือนี้ก็ output นะครับ output สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นชุดทดลองนะครับทำตัว Free Energy นะครับหรือว่าพลังงานหมุนเวียน นะครับตัวมอเตอร์ทางขวาตัวเล็กเนี่ยจะเป็นตัวมอเตอร์ขับนะครับตัวซ้ายจะเป็น DC เป็น output ทำเป็น generator นะครับ แบตเตอรี่ นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย 14.8 โวลต์เนี่ยหรือว่าวัดออกมาประมาณ 15.63 นะครับ เพราะว่ามีตัว cap ต่อขนานอยู่นะครับ voltage ก็เลย up ขึ้นมา นี่คือ voltage ที่จ่ายให้กับตัวมอเตอร์ตัวที่1นะครับขับไปยังตัว generator ตัวที่ 2 ตัว generator ตัวที่2นะครับให้ output ออกมาที่ 16.8 โวลต์ ไฟที่ออกมานี้นะครับ วิ่งกลับเข้ามาในส่วนของตัว C Rectify จะมี bridge ไดโอดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เก็บประจุเข้ากับตัว cap ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จให้กับแบตตัวแบต LiPo ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับ ไปเรื่อยๆ แต่ว่า มีความสิ้นสุดครับ เพราะว่าตัว output ที่ออกมาเนี่ยแล้วก็ใช้เข้าแบตเนี่ยไม่พอกับพลังงานที่ใช้ จะเห็นได้ว่าตัว input ที่เป็นไฟจากแบตเตอรี่เนี่ย drop ลงไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะ output ทางซ้ายจะมากกว่า นะครับ ทางซ้ายจะเป็นมอเตอร์ output ที่เอาไฟออกมาจากตัว gen นะครับ 16.8 ทางขวาเนี่ย 15.6 ตรงนี้เป็น input นะครับ ต่อให้ไฟแบตเข้ามากกว่า แต่ว่าชาร์จ ไฟที่ใช้เข้ากับแบตเตอรี่เนี่ยไม่พอสำหรับจ่ายให้กับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย Free Energy แบบนี้เนี่ยยังไม่ work นะครับผม